ก็ไปมาด้วยกัน พระเอกช่องดังยอมรับตรงๆ พาแฟนสาวเปิดตัวกับแก๊งเพื่อน เป็นอีกคู่ที่เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกันไม่นานมานี้ แม้ว่าจะยังไม่มีภาพคู่ออกมาให้เห็น แต่บอกเลยว่าแต่ละโมเมนต์หวานกันสุดๆ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสุดฮอตไบร์ท นรภัทรและมิ้นท์สาวนอกวงการ โดยภาพก่อนหน้านี้หลายคนพูดถึงนั้นคือ ภาพที่ทั้งคู่นั้นนั่งอยู่บนรถกระบะ ล่าสุด 17 ธันวาคม ไบร์ทได้เผยว่าไปด้วยกันมาจริงๆ อยู่ที่เดียวกันจริง แต่ไม่ได้ถ่ายภาพคู่ เพราะเราเองก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติ ก่อนหน้านี้แฟนไม่เคยไปเที่ยวแคมปิ้ง แต่พอได้ลองไปก็โอเคเลย แคมปิ้งครั้งที่ผ่านมาไปกับเพื่อนสมัยมัธยมประมาณ 10 คน โดยส่วนตัวแล้วไบร์ทชอบแคมปิ้งมากเพราะเงียบสงบ และยิ่งดีถ้าไปที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพราะเราก็จะได้มีเวลาคุยกับเพื่อนนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่รักธรรมชาติสุดๆ